เรื่องร้อนและเรื่องที่ต้องรีบรับฟังกันด้วยกสทช.ออกมาตรการรองรับปัญหาซิมดับครับอ่านะครับว่าซิมดับนี่
ฮะ ครับ ครับ
ตรงตามสัญญาสัมปทานที่กำลังจะหมดลงนะครับในวันที่
ฮะ วันไหนรู้ไหมฮะ
สิบหก กันยายน
สิบหกกันยายนเมื่อก่อนเนี่ยเขากำหนดเอาไว้เลยนะบอกว่าสิบหกกันยายนเป็นวันซิมดับของประเทศไทย
อ่า
โอ้โห
มหัศจรรย์วันซิมดับอ่า
<laughs> หลายคนก็ตกตกใจกันทำยังไงดี
จะไม่ดับจะไม่ดับมันเป็นอย่างนี้ครับกสทโทรคมนาคมหรือ
อ่า
แคท เนี่ยเขาให้สัมปทานตั้งแต่ในอดีตแล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
กับบริษัท True Move จำกัด
ครับผม
ที่ให้บริการ True Move บนคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย
ฮะ
ไม่ใช่ True Move H นะ
ไม่ใช่
True Move H นี่เขาเป็น แปดร้อยห้าสิบ แล้ว
ใช่ครับ
แต่ฝั่งของ Digital Phone คือบริษัทที่ เอ ไอ เอส เนี่ยไปซื้อกิจการ
อ่า
จี เอส เอ็ม หนึ่งพันแปดร้อย มา
อ่าเขาเขาเรียกว่า จี เอส เอ็ม หนึ่งพันแปดร้อยทุกคนจะเข้าใจ
อ่า ซึ่ง จี เอส เอ็ม หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยก็จะหมดเหมือนกัน
หมดวันเดียวกันเนี่ยกับ True Move
ซึ่งมันทำให้กสทช.ครับก็ต้องออกมาหาวิธีการว่าเอ๊ะเมื่อมันจะหมด
ฮะ
สิบหก กันยายนนี้ไปเช็คดูยังมีลูกค้าเหลือค้างในระบบเดิม
เหลือประมาณเก้าล้านคนนะครับ
นั่นนะสิ จะย้ายคนเก้าล้านให้บอกเปลี่ยนระบบพร้อมกันจะทำยังไง
<laughs> แล้วทุกวันนี้นะครับระบบการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับทำได้วันละหมื่นกว่าคนเองครับ
ฮะ
เวลาที่เหลืออยู่นี่ยังไงเก้าล้านคนก็ย้ายไม่ทันอ่า
ไม่ทันไปดูภาพดีกว่าที่สำนักงานกสทช.นะครับ
ครับ ครับผม
โดยคุณก่อกิจด่านชัยวิจิตรรองเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์กิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับก็เตรียมทำหนังสือนะฮะว่าที่ประชุมกทคเนี่ยนะครับจะแจ้งไปยัง
ฮะ
True Move และ ดี พี ซี ให้ทั้งสองบริษัทเนี่ยแจ้งลูกค้ารับทราบด้วยมาตรการดังนี้ครับ
ครับ
ให้ส่งข้อความสั้นหรือ เอส เอ็ม เอส เนี่ยไปถึงลูกค้า
ฮะ
ให้ส่งซ้ำสองครั้งต่อสัปดาห์เลย
ฮะ
ส่งไปเรื่อยๆเลยครับแล้วก็จะคาดว่าการส่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยจะเริ่มต้นนะอย่างเต็มที่ในเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป
ครับผม
และขณะที่คลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยยังไม่มีข้อยุตินะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ทางกสทช.เนี่ยเขาขอคุ้มครองชั่วคราว
ฮะ
เพราะว่าทางกระทรวง ไอ ซี ที เนี่ยมันดราม่ากันนิดหนึ่งมีเรื่องนี้ก็คือกระทรวง
ครับ
ไอ ซี ที เนี่ยเขาได้ยื่นเสนอคณะครม.คณะรัฐมนตรีเนี่ยนะ
อ่า ครับ
ในสภาเลยว่าขอสิทธิ์ในการใช้คลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยต่อก็คือขอแทนกสทหรือ
ฮะ
แคท
อ๋อ
ว่าให้ แคท เนี่ยยังมี หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยเป็นเจ้าของอยู่
เหรอฮะ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นการไม่แฟร์กับ แคท เพราะว่า แคท เนี่ยยังมีสิทธิ์ในการประกอบกิจการในคลื่นนี้จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉะนั้นถ้าเกิดสัมปทานของ
อืม
แคท หมดเนี่ยกสทช.
เอาไปให้คนอื่นประมูล
จะ จะมาประมูลเลยเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าคลื่นมันแปดมันเป็นของ
อ่า
แคท ตั้งแต่แรก
ทรัพย์ทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยที่แคทเพิ่งได้คืนมาจากทุกคนที่หมดสัมปทานเนี่ยยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย
อ่า อ่าแต่ประเด็นมันเป็นอย่างนี้กสทช.ก็มองว่ากฎหมายในการจัดตั้งคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมเนี่ย
อ่า ครับ ฮะ
มาเพื่อจัดสรรคลื่นความถี่ใหม่
เมื่อขึ้นความถี่ว่างเราก็ต้องประมูลทันที
ก็ต้องประมูลเลยไม่ใช่จะไปคืนเจ้าของเดิมและงี้เมื่อไหร่ความเสรีโทรคมนาคมมันจะเกิด
อ่า ถูกต้อง
ก็เลยตอนนี้ก็เลยมีการยื้อกันอยู่นิดหนึ่งนะครับฉะนั้นว่าคลื่น
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย นี้นะครับก็อาจจะต้อง มีการถกเถียงกันต่อว่าตกลงจะคืนให้ แคท หรือจะประมูลใหม่ได้เลย
แต่ที่แน่ๆ True Move กับ
อ่า
ดี พี ซี จะต้องส่ง เอส เอ็ม เอส บอกผู้ใช้ทุกคนนะครับว่าสัมปทานกำลังจะหมดลงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ทุกคนควรจะรีบไปย้ายค่าย
อ่า
แต่ถ้าคุณย้ายไม่ทันไม่ต้องตกใจ
อ่า เพราะ
เพราะเราจะต่อสัญญาออกไปจนกว่าคุณจะหาที่สัมปทานใหม่ได้
ตรงนี้ต้องใช้คำพูดดีๆจะไม่ใช่การต่อสัญญาให้
อ่า
แคท กับกับไอ้โทษ ไม่ได้ต่อสัญญาให้ True Move กับทาง ดี พี ซี หรือ จีเอส
ใช่
เอ็ม หนึ่งพันแปดร้อย แต่เป็นการคุ้มครองลูกค้าชั่วคราว
คุ้มครองชั่วคราว
ให้ลูกค้าสามารถใช้โทรศัพท์ด้วยเบอร์เดิมซิมเดิมเนี่ยต่อไปได้
ซิมไม่ดับนั่นเอง
อีกหนึ่งปีนะฮะ
ครับผม
และระหว่างนี้ต้องมีกระบวนการส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนหรือไปดักเจอที่หน้าคออะไรนะ หน้าศูนย์บริการเลย
ฮะ
ยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอ
อย่างนั้นเลยนะฮะ
ต้อง
กระชากคอกันเลย
ยังไงทำไงก็ได้ให้ลูกค้าย้าย
ใช่
เพราะว่ามันต้องเซ็นย้ายไงอ่าแต่นี่ก็มีวิธีการ
อ่าเพราะฉะนั้น คุณผู้ชมสามารถช่วยช่วยได้นะช่วยกสทช.ได้นะครับเดินผ่านไปผ่านมาในชีวิตประจำวันเห็นใครใช้ True Move ที่เป็นสัญญาเก่าสัมปทานเก่ายังไม่ย้ายค่ายบอกเขาได้นะครับถือว่าช่วยประเทศชาติ
อ่า แต่นี้ ผมทราบปัญหา
อ่า
คนที่ถือ True Move เดิมอยู่เขาบอกว่าเครื่องผมไม่ได้รองรับ
ทำไมฮะ
แปดร้อยห้าสิบ อ่ะเครื่องผมไม่ใช่
เหรอฮะ
สามจี เครื่องผมเป็น หนึ่งพันแปดร้อย เฉยๆผมจะไม่เปลี่ยนเครื่องจะทำไมอ่ะ
ก็ได้แกก็ไม่ต้องโทรไง
<laughs>
แล้วแต่แก
อ่าคุ้มครองต่ออีกหนึ่งปีนะครับอ้าว
ฮะ
ช่วงต่อไปนะครับมีฮาร์ดแวร์แชร์ให้ชมนะครับ Sony อาร์ เอ็กซ์ วัน จะมาตอบโจทย์เรื่องกล้อง compact ที่เป็น Full Frame หรือไม่อย่างไรไปดูพร้อมกันเลยครับสักครู่กับแบร์ไตเด็ก Daily Fireline
Daily Fireline